ดีกรีดกรีด
กิกิเล่นกัน
เล่นกันเถอะ
ฟังกูไว้นะไอ้เด็ก
ต่อไปใครดีครับ
ม่วงไงครับเอ้ยหรือเขียวก่อน
เราจะให้เขาโดนบูลลี่ก่อน หรือว่าจะให้เขาพูดได้ดูดีก่อนแล้วค่อยโดนบูลลี่
เอาให้
ผมคิดว่าเขียวเขียวก่อนดีกว่า
เราก่อนดีกว่าแล้วบูลลี่กันทีเดียว
เออเราจะได้ด่าได้เต็มปากว่าเขียวมันส้นตีน
อ่า
อ่ามาแล้วเป็นไงครับโอ้โห
ไปหาข้าวกินดีกว่าเว้ย
เดี๋ยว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 
เอามาก่อนเออ อันนี้ชอบ common ครับตัวหนึ่งเป็นหมาหมาสีดำคอนห้าตัวนี้ก็คือเทคเหมือนเทคเหมือนเสือเท่าเลยให้คอสอง
คอ
แล้วก็อะไร
มูฟหลุมทั้งหมด
มูฟหลุม ถ้าคุณมีของเก่าใช่ครับเดี๋ยวมันจะมีรีมาให้ ถ้าคุณซื้อก็จะมีของเก่าก็จะมีเสือเท่าบวกกับตัวนี้มูฟหลุม ถ้าคุณใส่ไอเว่นั่นอีกก็จะมูฟหลุมสิบสองใบเอ้ยไม่ใช่สามสามเก้าใบเออ
หน้าตัวมูหลุมทั้งหมดเก้าใบ
ไปแล้ว
แล้วก็เดินเดินไปหาเดินไปหา CEO กิ๊กกี้แล้วก็บอกว่าเล่นกันครับ
สาสาระนะครับไอหมาดำตัวเนี้ยอาร์เคโรคือคูรูรูนะครับ คุณก็โยนใส่ไปแล้วก็คูคูคูอ่ะ
โอ้บูลลี่ ต่อไปสีอะไรดีครับ
มีสีบูลลี่ไหมครับแล้วก็สีโดนบูลลี่ต่อไหมให้แบบเขามีปากมีเสียง
CEO อยู่ไหม
อยู่ตลอด
ดีกรีดกรีด
กิกิเล่นกัน
เล่นกันเถอะ
กูพูดได้แล้วใช่ไหม
ได้เลยครับเป็นเลย
ฟังกูไว้นะไอเด็กเหี้ยมูฟหลุมทำเหี้ยอะไรเยอะแยะรู้ไหมหลุมคืออะไร หลุมคือรากเหง้าที่ทำให้มึงมาถึงจุดนี้ไอ้พวกมูฟหลุมไอ้พวกลืมชาติไอ้พวกขายชาติ
ไอ้พวกชายชาติ
มะนาวแช่เย็นจงเจริญ
อันอันอันนี้อินหรือเปล่าครับเนี่ย
พวกมึงทำให้ชาวไทยอารยันต้องร่ำไห้
เดี๋ยวเราคุณแผ่นดินเร็วที่สุด
เอาจริงแล้วมูฟหลุมแอดโฮเขาอาจจะไม่ได้เอาไปเล่นกับ CEO ก็ได้ เขาอาจจะมีเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว
เป้าหมายมันคือกูกูเท่านั้น
กูช่วยมึงไม่ได้จริงว่ะ
ครับแพทตอนนี้ CEO บ้าไปแล้ว
ไปแล้ว
เออหน้ากูสองวันไม่พอ ไม่ได้ทักแชทมาบูลลี่กูด้วย
โคตรเหี้ยเลย
โอเค ช่างมาเถอะเรามากับ บี เอส หกสิบเก้า กันอย่างอารยชนกันดีกว่านะครับ
ไอ้ที่นี่มันไบโพล่า
แย่ที่สุด
อ่ะ ไปที่อันนี้ก่อนดีกว่า Hades อ่า Hades นะของผมคิดว่าจะพูดสัก สาม ตัว อ่ะ ตัวแรกก่อนแล้วกันก็ สอง ตัวแรกก็จะเป็น X แรคอเจ็ดปะ
คอเจ็ด
เจสเตอร์คราว
ก็ทวนแบบไวๆแล้วกันก็คือมันมีเทคอันเชิญ ถ้ามี Hades ก็จะเสกสปิริตที่มีเผ่าเดวทีอ่ะที่คอต่ำกว่าเขาเข้าบอร์ดได้ แต่ก็ต้องจ่ายหนึ่งนะ แล้วก็มี Attack Step ไม่ซ้ำซ้อน จบ battle ของไอ้จอมเวทสีม่วงคอร์สห้าเนี่ย ก็จะ move หลุมแล้วก็ยิง life ได้ ตัวเนี้ยมีความรู้สึกว้าวตอนเห็น art มัน คิดว่าจู่ๆมันไปแนวตัวตลกเฉยเลยว่ะทั้งที่บอกว่าเป็นตัวเองเป็นธีมจอมเวทอ่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นสายใหม่หรือเปล่า อาจจะมีวิธีการเล่นใหม่ๆหรือเปล่า และผมคาดหวังนะ อันนี้คาดหวังจริงนะ คือเราเบื่อกับฮาเดสที่ต้องไปหาของแพงๆหลายอย่างมาผสม
อืม
ก็เลยคาดหวังว่าเฮ้ยสายใหม่อ่ะจะเปิดโลกมากกว่านี้ ซึ่งก็เปิดจริงแต่แต่มันไม่ใช่โลกที่ดีเท่าไหร่ดิ
ทำไมอ่ะทำไมมันถึงไม่ดีอ่ะ
โอ้ยมันจะเชิญมาทำไมเยอะแยะ คอต่ำกว่าเขา มีตัวเล่นเขาหรือยัง เล่นเขาก็ต้องไปหาของเก่า ของเก่าไม่มีก็ต้องไปหาอะไรไรเดอร์ หาได้ไหม ไม่
ช่วยด้วยครับ ปิดบ้าไปแล้ว
เอ้ยไม่ได้มีแค่ไรเดอร์ มันมีสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งนะ
หยุดนะ
ไหนวะ
จาบาท
ใบละหมื่นเยน
ไปแล้วครับ ช่วยด้วย
แต่แล้วไม่เพิ่มเขาอะ
สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือเพิ่มเขาเว้ย <laughs> อยากได้ แต่ก็นั่นแหละ มันก็เทคที่ผมรู้สึกว้าวจริงๆ น่าจะมีแค่เทคล่างอะที่บอกว่า move หลุมแล้วก็ยิง life ได้อะ
คือเมื่อก่อน ผมคิดว่าทุกคนที่เล่นฮาเดสมันน่าจะรู้ตัวดีแหละว่า damage มันขาดจังเลยนะอยากได้อีกสักแต้มวะ
มันมันไม่สามารถแบบต่อยตุ้มเดียวแล้วแบบ One Punch Man จบได้อะ
อ่ะสมมติเล่นล้วนๆของมันก็คือสองสองแล้วก็ต้องหาอีกหนึ่ง
ใช่
ซึ่งก็เป็นปัญหา
ตัวนี้ก็เหมือนออกมาเพื่อปิดปัญหาตรงนั้นได้โอเคอยู่ ในเมื่อไอ้พวกชังชาติบางคนนะมันชอบไปยุ่งกับรากเหง้าของสีเรา
โอ้ยโอเคอยู่โอเค พี่กิ๊กโอเคพี่กิ๊ก
อ๋อเราก็เลยขายก่อนเลย
เออแทนที่มันจะให้เราจะเอามายึดของของเราแล้วก็ขายก่อน แค่นั้นเอง
ดีมาก ไม่ขายชาติให้พวกเจ๊กแต่ว่าขายชาติให้ไอ้พวกญี่ปุ่น
โอ้ย
ใครขายให้ญี่ปุ่น ผมขายให้ตัวตลก
เออขาย
พวกพวกไอ้กันที่มาเปิดสนามบินที่ประเทศเร็วจริง
อ๋อฮือฮอฮือฮอ
ๆช่วยด้วยครับแอดฟันกับพี่กิ๊กกิดบ้าไปแล้ว
อ่ะไปต่อ
ทางไอ้หมอนี่ไปที่เอ็กแลนด์
ไปเลยครับ
ไปเถอะ
กิจกิจ
มาแล้ว นี่แหละการ์ดของดีที่อยากได้ในชุดนี้
อโป
นี่เลย
เฮ้ยน้องโปะมัมมัม
มัมมัมเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก เพราะการ์ดใบนี้แซดอยู่จะไม่ถูกทิ้งยังไงล่ะ
อืม
แล้วมันก็เป็นใบที่ผมอ่านเทคทั้งหมดทั้งชื่อทั้งเผ่า และถูกใจมากๆ สมิงจอมเวท เผ่าบัตรคริสตัลและอินเฟเนอร์ลอร์ด
ครบครบ
ก็เป็น burst หลังสปิริตออก field เนาะถอดสามชี้หนึ่งตัวถอดสามเม็ดไป reserve ทุกๆสามเขาก็จะ
ทำอีกรอบ
แล้วก็เทคเวลสองสามก็คือเมื่อโจมตี
อืม
ทำลายทำลายคอสี่ต่ำของใครก็ได้นะ ของเราหรือของเขาก็ได้ แล้วก็ถ้าทำเนี่ยจะได้ขุดการ์ดที่มีเผ่า และเป็นม่วงหนึ่งสีจาก trash ขึ้นมือ ผมมองว่าใบนี้คือโคตรครบเครื่องเลย
สำหรับผมผมมองว่าเทคมันออเราก็จริงแต่แอบรู้สึกว่าหาที่ให้แบบว่าให้มันได้คุ้มๆรู้สึกจริงๆ ก็คืออาจจะมีบูจิแบท อ่ามันจะมีแบทแบททั้งสองสายนั่นแหละ ส่วนไอ้พามิวก็จะติดนิดนึงที่ว่าพอมันเป็น burst พอมันไปอยู่นอกมือมันเอาไปใช้อะไรต่อไม่ค่อยได้ แต่ว่ากับฮาเดสอ่ะแอบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้เท่าไหร่เลย
มี
อืมคือส่วนมากผมเป็นคนเล่นฮาเดสแบบขึ้นท่า
มีสิ
ดังนั้นตัวเองส่วนตัวจะเล่นแล้วไม่เหลือบอร์ด
ไม่ใช่ครับ คุณไม่ใช่คนเล่นฮาเดสแบบคุณทาคุณเป็นคนเล่นฮาเดสที่มีเงิน
เฮ้ย
คุณมี burst ใบนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
และผมไม่มี
มีครบ
ผมไม่มี
เฮ้ย
แหว
อย่างนี้นี่เองโอเคครับ โอ้ย
เป็นไงแล้ว
ด้วยครับพี่กิ๊กอิดบ้าไปแล้ว
โอ้ยเมเดเมเด
โอเคครับครับ อาจจะเพราะอย่างนั้น อาจจะเพราะอย่างนั้น อันนั้นก็จริงของคุณ
นี่มัน นี่มันอัดอั้นตันใจ
เก็บกดหรือเปล่า
อืม
แหว
นิดหน่อยนิดหน่อยเก็บไว้ว่านิดหน่อยนิดหน่อย
อยากบูลลี่ อยากบูลลี่อ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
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 โอ้ย
ไปต่อจบแล้ว X สองตัว ผมอยากพูดไปในไอ้พลธนูอ่ะพลธนูคอสสี่
คน เฮ้ยตัวนี้ผมจำเทคไม่ได้ด้วยซ้ำ
เออผมไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะว่าตอนแรกมันยังไม่เห็นไง
อืม
แต่พอเออ full list มามาไล่ดูทีละตัวว่ามันมีอะไรน่าสนุกบ้าง เออเห็นตัวนี้ก็โอเคดี
ถ้ามีฮาเดสก็คือจะเรียกได้ใน main step จาก trash
อืม
ฮะ
ลงมาจวนหนึ่งแล้วก็เมื่อตีบวกเขากับถอดสองเม็ดจากหนึ่งตัวที่ reserve
การ์ดใบนี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับผมมาก เพราะว่ามันอยู่ใน trash มันก็จะเด้งกลับเข้ามาบนบอร์ดได้ แล้วมันเป็นการอัญเชิญ
อืม
ไม่ได้บอกว่าอัญเชิญฟรีหรือว่าจ่ายหนึ่งไง
อืม
จะไม่โดนอะไรขัดทั้งนั้น ลงมาก็ได้จั่วด้วย เมื่อตีก็บวกเขาอีก มันเหมาะสำหรับการแก้เกมคนที่มือมักจะเน่าแบบผม
อืม
คือมันอยู่ในหลุมปุ๊บมันก็เด้งได้ จั่วเพิ่มก็ได้ ที่สำคัญคือมันตีแล้วบวกเขา มันบวกเขาได้เหมือนไอ้พวกที่มีไรเดอร์อ้า
อืม ดูอีกแล้วเอาจริงๆคือ
บ้าไปแล้ว
พวกพวกจิมช่างอ่ะ
ด้วยเด็ก ด้วยเด็กที่ว่าเขามันหายากอะตอนนั้นไรเดอร์มันเอามาโม่บวกเขาเนาะ
โมสามโมหนึ่งเขา แล้วถ้าคุณมีแฮปปี้มิวมันมีจักรัสจักเลอร์มันก็เก็บ
อืม
ครบเซต <chuckles>
ได้ด้วย
อืมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพวกนั้นเลยไอ้นี่ก็จะเป็นของใช้แทน
แล้วมันสามารถที่จะ ใช่
แว้ไอ้พวกมีเงินหยุดนะ
ก็คุณรู้ว่าผมเคยกดคิดราคาฮาเดสผมอยู่เพราะมันออกมาเท่าไหร่ คือพอลองดูราคา
อืม
deck แม่งอีกทีนึง เอ้ยแม่งก็สูงอยู่ดีอะต่อให้ตัดไปแล้วหกพันเจ็ดพันก็ตาม ถ้ากับจริงๆไอ้ deck ฮาเดสนี่มันราคามันปัญญาอ่อนใช้ได้ ใช่แล้วแล้วผมก็จ่ายเงินระดับนั้นไปเพื่อที่มาโดนบูลลี่ยังไงล่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นบ้ากันให้หมดเลย
ไปด้วยครับตอนนี้ แอดมินเป็นบ้ากันหมดแล้วครับ
มา
ไม่มี ไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้น เขาทำตัวเอง คุณหมอ
นิดหน่อยนิดหน่อยไปต่อเลย
<laughs>
ไป
เฮ้ยเรายังไม่
แต่พวกนี้เราจะมาสู่สาระที่แท้จริงแล้วนะครับผมเราจะเลิกเป็นคนบ้าแล้วมาเป็นสุภาพบุรุษ
เฮ้ยเราเป็นอัศวินใช่ไหมครับ
เลย
เอาแน่นอนอ่ะ